500,000เนี่ย
พอโชคหมานเด้อเดี๋ยวพอกันเด้อ
แม่นครับ
ครับผมครับผม
อีกบ่หลายมือดอก
เป็นหมูหรือเป็นจ้า
เจ้าสิเป็นหมูเป็นจ้าละบาดเนี่ย
เพราะว่าท่องคาถาพุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังตาเลย
ครับ
ตัวใดเลย 01 โอ้ย เอา 01 สิ
ครับ ไปลองเงิน หมวกเอาเลยครับ แม่น 220 ครับ 220
โอ้ย
200 เยาวัน
เอา
อันนี้บักเจ้าออกบอกก็เลย บักเจ้าออกบอกก็เลยบักเอาใบหนึ่ง
เจ้าอันคือ เพราะว่าจะไปหาเจ้านี่
ไปหาหยัง ไปหาหยัง
ผู้สาวหลายก็สิไป
โอ้ย หานำหมู่นี่ก็หลายผู้สาวกัน เจ้าที่อยากได้ผู้สาวนั่น
บ่ ข้อยว่าเจ้าดีแท้เด้
โอ้ นี่ล่ะ ซื้อควายข่อยยังเว้าดีกว่านี่
ควายเจ้าตัวไหน
เพิ่นน่ะ ควายดอนเขาจูงไป
ไปซื้อแล้ว